สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับผมก็กราฟนี้เป็นกราฟคู่เงินปอนด์เยนนะครับ ผมมีการเข้าออเดอร์ไปนะครับ แต่ว่าปิดที่ทุนไปนะครับ เพราะว่าไม่มั่นใจนะครับ เป็นหน้าเทรดที่ไม่ได้ซ้อมมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง จากคลิปก่อนนะครับ ที่เพิ่งโพสต์ไปนะครับ ก็คลิปแกะจุดเข้าเทรดเดอร์100 หลอตนะครับ EP 3 นะครับ ผม ได้ลอง เทรดหน้างานจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่มั่นใจก็เลยออกที่ทุนไปก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ซ้อมท่านี้นะครับ แล้วก็เพิ่งเห็นแค่ 2 ครั้งนะครับ ก็คือ ครั้งที่อาจารย์ เทรด ให้ดูนะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับ เห็นหน้างานนะครับ ก็ตัดสินใจเข้าไป แล้วก็เหมือนจะเข้าช้าไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้านะครับ เราไปดู time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับ 4 ชั่วโมง จะเห็นว่าแดงมา 3 แท่งเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ จังหวะที่จะเข้าก็คือโซนนี้นะครับ เห็นไหมครับที่เส้นสีเหลืองที่ผมตีแนวรับไว้นะครับผม ที่เข้าเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดู 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง จังหวะนี้เขาลงมาแล้วเขาเด้งสร้างแนวต้านนะครับ จังหวะนี้เขาเด้งแบบเด้งเด้งเร็วมากนะครับ แล้วก็ขึ้นมาสร้างแนวต้าน แล้วก็ลงมาหลุดโซนนี้ แต่ 1 ชั่วโมงอาจจะมองไม่ชัดนะครับ เราดู 30 นาทีนะครับ 30 นาทีจะเห็นได้ว่าผมตีเขาอยู่ในกรอบนี้นะครับผม นี่ แล้วเขาก็ยังไม่ออกจากกรอบนะครับ จนกระทั่งแท่งนี้จบแท่งครับผมปึ๊บ หนึ่งเลยคือว่าเขาเสี่ยงตรงที่ว่า นี่ครับเขาลงมาแล้วเขาก็ลงต่อไปเลย โดยที่ไม่ไซด์เวย์นะครับผมก็คือ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ จังหวะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดู time frame 30 เนี่ยนะครับ เมื่อกี้จะพูด 1 ชั่วโมง จังหวะนี้แท่ง 1 ชั่วโมงยังไม่จบแท่งนะครับ เท่ากับว่า แท่งเทียน confirm ของเราเป็นแค่แท่ง 30 นาทีนะครับ ก็เลยอาจจะมี พวกที่เห็นพ้องต้องกันน้อยลงนะครับ เพราะว่าแค่ time frame 30 นาทีนะครับ time frame เล็กนะครับผม เราไปดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ว่าเขาทำไส้กี่ครั้ง นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 แท่งเขาไม่ลงเลยนะครับ มีทำไส้อย่างเดียว 7 แท่ง แล้วก็มาฝั่งนี้ 8 9 10 10 แท่งนะครับ ที่เขาไม่ลง จนกระทั่งแท่งนี้ครับ 30 นาทีจบข้างล่างแนวรับครับ ผมก็เลย รอเขาเบรกปลายไส้ตรงนี้ครับ พอเขาเบรกปุ๊บก็เลยเข้าไป แต่เหมือนจะเข้าช้าไปนิดนึงครับ เพราะว่าเขาลงไวมากนะครับ ผมก็ พอเห็น 4:30 ปุ๊บก็มาเปิดกราฟดู history นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยผมเข้าช้าไปประมาณ 10 กว่าจุด แล้วก็เป็นหน้าเทรดที่เพิ่งเห็นครั้งแรกจากอาจารย์นะครับ คลิปก่อนนะครับ ที่ผมแกะจุดเข้าเขานะครับ ก็เลยไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ คือเขา อันนี้3ทีแล้วที่ไม่ลง ทางด้านซ้ายมืออีก7เท่ากับว่าเขาทำไส้ปฏิเสธการลงมา 10 ครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้ เขา ปิดข้างล่างแนวรับนะครับผม ถ้าเขาขึ้นมาทำไส้สักนิดนึงแล้วก็เบรก อันนี้ผมจะมั่นใจกว่าเดิมครับ เพราะว่า stop loss เราจะสั้นลงนะครับ ก็เข้าตรงนี้แล้วก็ stop จบนะครับ ส่วนเป้าผมตีไว้ที่ทางด้านล่างนะครับผม เพราะว่าทางด้านซ้ายมือมีแนวรับระดับ time frame 30 นาทีครับ นี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือ ผมก็ตีแนวรับไว้ เป้าเขาประมาณ 150 160 จุด นี่ครับ ก็ลงมาถึงพอดีแล้วก็เด้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับปึ๊บ อันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องไป ฝึกท่านี้เพิ่มนะครับ ที่เขา reject หรือว่าปฏิเสธการขึ้นหรือปฏิเสธการลงหลาย ๆ ครั้งนะครับ หลังถัดมาแล้วเขาก็ สามารถเบรกไว้ได้ ก็ต้องหาจุดเข้า impulse นะครับ อันนี้ก็คือจังหวะซื้อแล้วไปเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ